สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูการให้สัมภาษณ์ของคิมนะครับ ที่อย่างที่เรารู้กันว่าเธอก็ได้อำลาทีมชาติไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลายคนนะครับก็อยากให้เธอกลับมาช่วยทีม แต่เธอก็ได้บอกชัดเจนว่าต่อให้เธอกลับไป แต่พวกเขาที่เป็นน้องๆรุ่นต่อไปนะครับ ก็ต้องเจอแบบนี้อีกครั้งเมื่อเธอ retire จึงคิดว่าถ้าน้องๆได้เรียนรู้ด้วยตัวเองไวที่สุดจะส่งผลดีกว่านะครับ ซึ่งคิมก็ได้บอกไว้ดีมากๆเลยนะครับ และคิมยังได้พูดถึงสาวไทยรุ่นใหม่อีกด้วยว่า ผู้เล่นของเราของไทยนะครับ ได้ออกไปเล่นลีกตุรกี ญี่ปุ่นทำให้มีความแข็งแกร่ง แม้จะตัวไม่สูง แต่ประสบการณ์จากต่างประเทศสำคัญ ซึ่งคิมก็ได้บอกไว้แบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เกาหลีใต้นะครับในการพัฒนารวมถึงสาวไทยด้วย ที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับ